สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการบริหารจิตและเจริญปัญญา มาดูกันว่าการบริหารจิตและเจริญปัญญาคืออะไร คือการตั้งจิตให้ตั้งมั่น อยู่ในอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งจนเกิดสมาธิ เมื่อจิตเกิดสมาธิแล้วก็เป็นรากฐานที่จะทำให้เกิดการพัฒนาด้านปัญญาได้ง่ายขึ้น ดังนั้นการบริหารจิตกับการพัฒนาปัญญาจึงเกี่ยวเนื่องสัมพันธ์กัน โดยการบริหารจิตเป็นพื้นฐานในการพัฒนาปัญญา เรามาดูว่าการสวดมนต์ไหว้พระสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยสำคัญอย่างไร การระลึกถึงคุณความดีของพระรัตนตรัยเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง ชาวพุทธควรปฏิบัติเป็นประจำทุกวันเพื่อพัฒนาจิตใจให้มีสติมีสมาธิ เป็นการสร้างกุศลความดีให้แก่ชีวิตของตนเอง การสวดมนต์ไหว้พระสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยนักเรียนทำให้ผู้สวดมีจิตใจที่สงบไม่ฟุ้งซ่าน หรือคิดถึงเรื่องอื่นๆ เป็นการอบรมจิตใจให้สะอาด เป็นการสร้างความศรัทธาให้มีความมั่นคงในพระพุทธศาสนา บทสวดที่นักเรียนควรฝึก อ่า ที่นักเรียนควรฝึกเลยคือ บทสรรเสริญคุณพระรัตนตรัย เรามาดูกันว่าทำไมเราต้องสวดมนต์ ประโยชน์ของการสวดมนต์ คือ หนึ่ง เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจ สอง บุญกิริยาที่ถือปฏิบัติสืบต่อกันมา สาม ทำให้ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย สี่ ทำให้จิตไม่เศร้าหมอง มีสุคติเป็นที่ไป ห้า เป็นการเผยแผ่และสืบทอดพระพุทธศาสนา ต่อไปเรามาดูว่า บทสรรเสริญคุณพระรัตนตรัย เป็นบทสวดมนต์ที่ชาวพุทธสวดเพื่อน้อมระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย ซึ่งสามารถปฏิบัติได้ทุกวัน จะมีดังนี้คือ สวดดังนี้นักเรียน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สวดแบบนี้สามจบ อันนี้คือบทนมัสการพระพุทธ คำแปลก็คือ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น ผู้เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ต่อไปบทนมัสการพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา แปลว่า พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ข้าพเจ้าขออภิวาท พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน กราบ สวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรม เป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนะมัสสามิ ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม กราบ สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ พระสงฆ์ สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนะมามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ กราบ อันนี้จะเป็นบทนมัสการพระรัตนตรัย มีทั้งหมดแค่นี้ ต่อไปจะเป็นการแผ่เมตตา การแผ่เมตตาเป็นการส่งความปรารถนาดีให้มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายให้มีความสุขและพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง ดังนั้นถ้านักเรียนมีโอกาสทำบุญ ควรแผ่เมตตาทุกครั้ง บทการบทสวดการแผ่เมตตา สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวลาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชฌาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด นักเรียนสามารถสวดบทแผ่เมตตาก่อนนอนได้ เพราะว่าการสวดมนต์ก่อนนอนเป็นวิธีที่ทำให้เรามีความสุขขึ้นได้ โดยที่ในแต่ละวันนักเรียนเจอเรื่องราวมากมายใช่ไหมคะ ทั้งดีและร้าย ถ้านักเรียนรู้สึกว่าวันนี้เจอแต่เรื่องร้ายๆ นักเรียนก็สามารถสวดมนต์เพื่อทำให้ชีวิตที่วุ่นวายของเราที่เจอมาในแต่ละวันของเรานั้น หายไป นักเรียนจะรู้สึกแบบผ่อนคลาย เพราะการสวดมนต์ก่อนนอนจะช่วยให้เรามีสมาธิ จิตใจเราก็จะสงบผ่องใส การสวดแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลที่ทำมาในแต่ละวันให้เพื่อนมนุษย์ หรือสรรพสัตว์ต่างๆบนโลก เมื่อเรามีสมาธิจิตใจเราเย็นลง จะทำให้เรานอนหลับสบาย ตื่นเช้ามาจะรู้สึกสดชื่น พร้อมกับสู้ พร้อมสู้รบกับงานกับการเรียนที่เราจะต้องไปเจอในวันพรุ่งนี้ เราก็จะเรียนอย่างมีความสุขนั่นเอง สติสัมปชัญญะคือความระลึกได้หรือจำได้ สัมปชัญญะคือความรู้ตัวอยู่เสมอ สติเป็นสิ่งที่คอยควบคุมการพูด การคิดและการกระทำของตนเองนั่นเอง สมาธิคือการมีจิตใจตั้งมั่น อยู่กับสิ่งนั้นๆอยู่ตลอดเวลา ให้นักเรียนดูการฝึกสติและสมาธิเบื้องต้น หนึ่ง การฝึกเดิน นั่ง นอน อย่างมีสติ สอง การฟัง อ่าน คิด ถาม และเขียน อย่างมีสติ สาม ฝึกกำหนดรู้ความรู้สึกของประสาทสัมผัสทั้งหกสุดท้ายเรามาดูประโยชน์ของการบริหารจิตเจริญปัญญา จะทำให้จิตใจเราสงบเบิกบานแจ่มใส มีความทรงจำดี รู้สึกสดชื่น อารมณ์มั่นคง นอนหลับสบาย ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ อันนี้เป็นประโยชน์ของการบริหารจิตและเจริญปัญญา สำหรับชั่วโมงนี้เราได้ทราบถึงหลายเรื่องเลย ตั้งแต่การสวดมนต์ จนถึงการบริหารจิตและเจริญปัญญา นักเรียนใครที่ยังไม่ได้ส่งคลิปวิดีโอในคาบที่แล้ว นำมาส่งใต้คอมเมนต์ด้วยนะคะ แล้ว สำหรับคาบนี้ให้นักเรียน ทำใบงานที่ครูให้นักเรียนไป วันที่อาจจะผิดนิดหน่อยให้นักเรียนแก้ ให้ดูที่โจทย์เนาะ ว่ามัน ตรงกันไหม เพราะว่าใบงานที่มิสให้ไป เหมือนวันที่มันจะสลับกันเล็กน้อย ยังไงคาบนี้ก็จบแค่นี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ